เอาละวันนี้อยู่เกมยิงไดโนเสาร์ เรากลับมาอยู่ในเกมในตำนานบ้าง ซึ่งเกมนี้ไม่มีใครเคยเล่นอันนี้ไม่ต้องสนใจนะ เพราะว่า เออ ไม่ต้องรู้อะ เออตัวเลือก ไดโนเสาร์ตัวไหนเหรอ อือหือแบบกูอะ ทีเล็กอะอืมไม่กลัวหรอกปืนทุกปืนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกจุดอ่อนของทีเล็กบักทีเล็กนั่นเองเด้อก็คือต้องเล็งเบ้าตามันเด้อ โอ้มันอยู่ในป่าแหละ โอเควาร์ปตรงตรงไหนนะที่มันอยู่ใกล้แม่น้ำ อยู่ใกล้แม่น้ำมันแหละปลอดภัยจากทีเล็ก บาย ยับ บ่มี โอ้บ่มีอย่างเลย อยากเจอโมซาโซนะแต่ไม่รู้ด้วยว่าไม่เจอเลย ไม่มีอ่ะไม่มีทีเล็กเลยอ่ะ ขอเรียกล่อเสียงมันมา มาดิเฮ้ยไม่กลัวหรอก มาดิเฮ้ยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวว่ะ ต้องรอด้วยปืนแล้ว เอาปืนไหนดีเออแก๊ปนี่แหละ อืมล่อ คือเดี๋ยวบอกจุดอ่อนของมันเองก็คือเล็งที่เบ้าตาถ้าไม่เล็งที่เบ้าตาเดี๋ยวมันก็ อืม มันถือโอเคแม่งเรียบร้อยมาแล้ว เหยื่อตัวแรกมาแล้วเหยื่อตัวแรกมาแล้ว อยู่ไหนวะ โอเค อะ ทำอะไรของมันวะ อย่าลงมาลงมานี่คือแตกเลยนะ อู้เชี่ยแม่ง มันเล็งยากนะเบ้าตามเนี่ยกว่าจะเล็งยากกว่าจะเล็ง ต้องให้มันอยู่นิ่งๆก่อน อืออือ บอกแล้วต้องเล็งที่เบ้าตามันอะ ถ้าเราไม่เล็งนี่ก็มันก็อึด อืม ถ้าไม่เล็งนะถ้าไม่เล็งที่เบ้าตามันนะ อ่อนของมันที่เบ้าตา โอเค ตกใจหมดไอเวนนึกว่าไดโนเสาร์ ตรงนี้น่าจะไม่มีนะ น่าจะหมดแล้วยัง เอาละตัวต่อไปก็เออตรงนี้ ตรงนี้แหละตรงนี้ ดีอยู่ในเกาะไม่มี มาบักที่เล็กต้องต้องเจอกู เอาละ ทำไมถึงต้องอยู่ในแม่น้ำเพราะว่า บักที่เล็กเนี่ยมันยางเร็วเออเข้าใจบ่มันยางเร็ว รอมันมาอือ มันว่ายน้ำเป็นด้วยนะ อย่ามาอย่าอย่าอย่าไปประมาทมันด้วยว่ามันว่ายน้ำบ่เป็นเด้อมันว่ายน้ำเป็นเด้อ แต่มันว่ายช้า มาดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 เอา ไม่เห็นตูจริงๆเหรอ โอเค โอเค มันวิ่งแล้ว มันวิ่งแล้ว เอ๊ะ ต้องใช้ชไนจริงๆอะเล็งที่เข้าเบ้าตามันอะ ถ้าเราไม่เล็งนี่คือแบบ อืม โอ้ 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 อู เออ โอ้โห แม่งมันเดินเร็วชิบหายเลย โน ฮ่าฮ่า ฟื้นคืนชีพมาใหม่แล้ว โอ้โห อยู่ใกล้ซะด้วย เอาตรงนี้แหละ น่าจะปลอดภัย ยับ เฮ้ย มันอยู่หลังเหรอ อืม ไม่มาเว้ย ส่วนจะเล็งเบ้าตาเนี่ยมันเล็งเนี่ยโอ้โห มาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห แล้วแม่งเดินโคตรเร็ว อู้ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน เอาละ ต้องใช้ของสิ่งนี้ละ โอ้โห ไม่แตก ไม่แตกได้ เดี๋ยวกูจะให้ อือ โอ้โห ไม่แตก จะลอยน้ำไปไหนอะ โอเค มันลอยมาใกล้ละ โอ้ ต้องเล็งเขาเบ้าตามันจริงๆน่ะ ถ้าไม่เล็งนี่คือมัน ถ้าไม่เล็งนี่คือเรา อื้อ ไม่โดนว่ะ ยากชิบหาย อื้อ โอ้ เออ อะไรของมันวะ โอ้โห ไม่โดนว่ะ โอ้โห ต้องใช้ลูกซองละ ปืนลูก โอ้ ทำไมรู้สึกมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆวะ มา สองนัดก็สองนัด กระสุนเหลือเพียงแค่สามนัดเอง เออ เน้นๆน่ะ เน้นๆน่ะ เขาเบ้าตาเน้นๆน่ะ เน้นๆน่ะ เน้นๆน่ะ ภารกิจน่าจะยังไม่เสร็จนะ ยังเหลือตัวนึง ยับ ว้าไปเลย น่าจะอยู่แถวนี้นะ หมู่เกาะแห่งนี้แหละ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวรอมันมาก่อน อืม ระยะไกลนี่แหละ ปลอดภัยสุด กระสุนเหลือแค่เพียงนัดเดียวเอง มันยังไม่มาเว้ย มันยังไม่มา รอยนั้นนี่แหละดีสุดแล้ว น่าจะอยู่ในนั้นนะ เดี๋ยว กล้องไม่มีอ่ะ ไม่ระบุ ไม่ระบุตัวมันอ่ะ ถ่ายไปก่อน ถ่ายเก็บ ไม่มีอ่ะเดี๋ยว ไม่วะ ไม่เจอ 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 ไม่เจออ่ะ ต้องรอแล้ว เอาปืนพกมา อืม ไม่มา ไม่มา คือมันไม่มาวะ โอ้คนละโต โอ้ย หาอยู่ตั้งนาน โอ้โห รอดไปนะ เองอ่ะ ก็ต้องตามหา ก็ต้องมาตามหาทีเล็กอ่ะ ไม่ใช่มาตามหาไอ้แก เอาละน่าจะปลอดภัยนะ เย็บ ทีเล็กมันอยู่ปะวะ ต้องรอแล้ว ต้องรอแล้ว ไม่มาว่ะ โอ้ ไม่มา เฮ้ย เฮ้ย ตัวหนึ่งเดินมาแล้ว ตัวหนึ่งเดินมาแล้ว น่าจะใช่นะ เอ้ยแม่งมันเดินมาอย่างเร็วเลยอะ น่าจะใช่นะ นั่นไงกูว่าแล้วไง โอ้โห เดินมาแบบนี้ไม่ซุ้มไม่เสียงเลยเหรอ กระสุนเหลือแค่นัดเดียวทำอะไรของมันนะ เต้นระบำอยู่เหรอ โอ้โห อือไม่เข้าเบ้าตาว่ะ โอ้โห กระสุนหมดอีก โอ้โห ไม่โดนเบ้าตาด้วย อือ อือถ้าฆ่าตัวนี้เจอก็จบคลิปแล้ว โอ้โห ไม่โดนอ่ะ ซองละ เออ ซอง เข้ามาใกล้อะ ต้องเข้ามาใกล้มัน กูกลัวแตกอ่ะ อือ ไดโนเสาร์กลัวแต่ผีไม่กลัว อือ มันเล็งยากว่ะ เอาเบ้าตาเน้นๆเลย อือเรียบร้อย จบคลิป